เมนูอาหารเย็นวันนี้ ผัดผักรวมมิตรพี่น้องจ๋า ผักกาดขาว หมากบวบ แครอท ผักคะน้ากวางตุ้ง แล้วก็มีเนื้อหมู กิโลครึ่ง
เอาน้ำเอื้อยนะคะ เป็นหมูเอื้อยนะ ไปเอื้อยจ้างขนมนะ
ใส่หมูลงไปท่านผู้ชม ผัดตามสไตล์บ่าวหมี ผัดง่ายๆ แต่ว่าเน้นรสชาติ ปรุงตามใจชอบ ใส่รสดีลงไป ตามด้วยน้ำตาล ใส่ผงนัวนิดนึง ใส่ซอสฝาเขียว ใส่บวบกับแครอทลงไป ผัดผักรวมมิตรพี่น้อง คันผัดนะเขากินเบิดแล้วแหละ ผักหยังก็ดี เขาว่ากินสดๆ เขาบ่ค่อยกินเด้เนาะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง เพิ่มสีสัน ใส่หลายมันสิดำ บ่าวหมีจะใส่ผักกาดขาวลงไป แต่ว่าเน้นผักพี่น้อง หมูก็กิโลครึ่ง เขาเจ้าแนะนำให้ผัดบวบใส่ไข่ แต่ว่าเกิดมาก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อ เคยแต่ผัดแตงใส่ไข่เนาะ แต่ว่าก็สิแซ่บอยู่ เพราะว่าบวบมันหวาน ผัดใส่หมูก็ได้ ส่วนใหญ่บ้านเฮามีแต่ใส่แกง แกงปลา แกงกบ แกงเขียด แกงหน่อไม้ กับนึ่งแค่นั้น แต่วันนี้เอามาผัดใส่หมู บวบเริ่มสุกแล้วพี่น้อง ก็สิเอาผักสีเขียวลงไปเนาะ มีคะน้า กวางตุ้ง และก็ใบกระเทียม อันนี้จะเป็นใบกระเทียม เพิ่มความหอม แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนพร้อมเด้ นี่ข้าวโพดอ่อน เก็บมาจากสวน เน้นผัก ผัดผักรวมมิตร ผักเต็มสวน ส่วนใหญ่มันแก่เบิด บ่ค่อยได้กิน
โจมน้ำมันหน่อย
แค่นี้ก็สุกแล้วท่านผู้ชมเนาะ บ่าวหมีก็จะใส่ซอสหอยลงไป นี่แบบจุกๆ ไปเลย
เอามาให้บ่
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ เมนูผัดผักรวมมิตรใส่หมู น่ากินบ่พี่น้อง ข้าวโพดอ่อนก็มีได้เก็บมาจากสวนพุ้นน่ะ บวบ คะน้า กวางตุ้ง ผักกาดขาว ใบกระเทียม ว้าว น่ากินมากท่านผู้ชมเนาะ ผัดผัก
ว่าจะว่ากันได้เขา
นี่
มันบ่เคยกินนำกันดอก
นี่
โอ้ย จะขออีช่อง
เต็มจานเบ้อเร่อเลย
มันแต่กับอีร้อยมันนี่แหละ อันนั้นนี่โอ้ยมันแบบกินจานนะ
เมนูกับข้าววันนี้
บ่วงก็มากอกมันก็เอา
นี่พี่น้อง ผัดแล้วก็มีอันปิ้งปลาปิ้งเป็ดเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ลงมือได้เด็กๆ ท่านผู้ชม บ่ได้มีแต่เด็กดอก ผู้เฒ่าก็มีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตอนแรกเนาะพี่น้อง
พี่น้องมาเลย มาโฮม
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า ได้เวลากินข้าวเย็นแล้ว ตอนนี้ 1 ทุ่ม 30 นาที ถือว่าเดิกได้ ปกติกินข้าว 6 โมงกินแล้ว มื้อนี้ก็อากาศหนาว อากาศเย็น
ได้ตักใส่ถ้วย โอ้ย ตักใส่
คุณยายนี่ก็เข้าห้องหลายรอบแล้ว ออกมากินข้าวอีก หนาวแล้ววะ
ที่ว่าสิถาก
เอาตัก ตัก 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 มีทั้งข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเจ้าก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ข้าวเจ้าของนี่ล่ะ ใส่พอได้กิน แต่ละปีก็ใส่อยู่ เทื่อละห้าหกไฮ่ ได้เก้าสอบ 10 สอบ โดนๆ จะกินเทื่อข้าวเจ้าเนาะ หลักๆ ก็กินข้าวเหนียว เอายายรวยได้เอาหลานบ่
แม่น
ยายรวย ยายรวยเอาหลาน เดี๋ยวมานำหลัง กินนำหลัง มาก่อนกินก่อนพี่น้องจ๋า ทีมอำมาลาพุ้นละ อยู่บ้านสวนบึ้มๆ อยู่ เป็นไงทำแซ่บอยู่บ่ เห็นอยู่หมากบวบ เคยกินอยู่ผัดใส่หมากบวบ ปกติเคยแกงใส่แต่หมากบวบ
มันมีแต่แกง
รวยเจ้าได้ของใส่กัน
เอายายรวย
สวัสดีพี่น้อง
ปาหลานอยู่นำไผ พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันตลาด เดี๋ยวจะพากันยกโขยงไปตลาดฝั่งไทยสนุมานอำนาจเจริญ
ไปฮอดธาตุพนมก็มีเดี๋ยวนี้
คุณยายอันสองคุณยายน่ะสิไปธาตุพนม ก็เลยมานอนนี่ อาศัยติดรถไปนำมื้ออื่น
และติดรถลูกน้ำหลาน
คุณป้านั่นเองเนาะ เพิ่นสิไปงานพระธาตุพนม
เลยปากแซง
อุ้ย งานปากแซงก็พร้อมกันบ่แม่นบ่
พร้อมกัน คนละมื้อ
งานปากแซง งานพระธาตุพนม บ่าวหมีก็สิไปอยู่ แต่สิไปวันจันทร์ งานพระธาตุพนม แต่ว่าอยู่ลาวก็ตรงกับงานพระธาตุโพนพี่น้อง เมืองไซภูทอง
แล้วแต่มาชักนี่ละ
สามวัด พร้อมกัน
เขาเจ้าจัด 3 มื้อ 3 คืน แต่เขาเริ่มหลายมื้อแล้ว เริ่มจัดงาน งานพระธาตุพนมก็เคยไปตั้งแต่ปีโควิดมาปีแรก ตอนนั้นเนาะ
แต่สิไปเบิ่ง
4 ปี บ่แม่น 4 ปี 5 ปีแล้วบ่
ไปเป็นเชิงนั่น
ก็เลยเสียน ไปเบิ่งอีกรอบว่าสิเป็นจั่งใด หลักๆ ก็อาศัยไปหาแนวกินนั่นแหละพี่น้อง
เราไปตลอด แม่เฒ่าใหญ่
ไป
เบิดกระป้าให้เขากินแหละ
ปาดพี่น้อง
เบิดได้แม่เฒ่าตักให้นะ
อากาศหนาวๆ นั่ง
ตักทำได้กินทำได้
ล้อมวงกินข้าว 2 4 6 8 10 12 พอดี อันนี้บ่ได้มาเบิดเด้
เฒ่ามาเลยมีผักกาดน้อยลงน้อยลง
ถ้ามันใหญ่เหมือนหนาค่าสิงานตายเลย นี่มัน
แม่ตะกี้แล้วคนใหญ่ แม่ใหญ่กว่าเฮาอีกนะ
มื้ออื่นสิไปตลาดจักโมงนี่
คนใหญ่สูง
5 โมง 5 โมงครึ่ง
ประมาณ
ประมาณ 5 โมงครึ่ง โอ้ย ไปสายก็ได้ดอก ไปฮอดพุ้น 7 โมงก็ได้ 6 โมงครึ่ง 7 โมงก็ได้ ข้ามไปตลาด
เขามาลาดที่จ้าแต่เช้า เขาอีนง
เพิ่นมีญาติอยู่ฝั่งไทย เพิ่นสิไปนอนอยู่พุ้นจักคืนคุณป้า
ทำลี
สิไปเป็นอาทิตย์บ่ ญาติพี่น้องเพิ่นอยู่ฝั่งไทย เพิ่นก็สิไปนอนแล้วก็สิไปเที่ยวงานพระธาตุพนม
ร้านเช้า
จะหอดไทยแล้ว
ร้านเช้าไปแล้ว ไปแต่ปีแรกนี่บ่ได้เอิ้นได้ปีนี้เลย โทรมาถึงคืนมื้อนี้แม่จะมาบุญธาตุพนมมื้อใด จักบ่จัก บ่จักโทรเอา
งานเขาเจ้าจัดหลายมื้อแล้ว แต่ว่ามื้ออีหลีก็จะเป็น
จักมื้อใด
เป็นมื้ออื่นเนาะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร
แม่บ่ได้จะไป
เป็นไงสิมาก็ใช้แซ่บอยู่บ่ ผัดผักรวมบ่เหลือพี่น้อง ว่าแต่ผัด ผัดหยังเขาก็กินเบิดนั่นล่ะ เขามักกินอยู่
แพงเจ้า
บ่ได้ยากได้แม่เฒ่า คราวเดียว
บ่นั่นกินบ่เบิด
บ่ แพงแม่เจ้า
กินบ่เบิด
หุงข้าวก็เทื่อละ 2 กิโลพุ้น แต่มื้อนี้ก็อากาศหนาวอากาศเย็นพี่น้อง ลมแฮงเด้ ค่ำมาแล้วเย็น ลมหนาว มื้ออื่นต้องไปแต่เช้าเพราะว่านั่งเรือไป
พาไปหาดอก
คันสายแล้วมันลม ผ่านไปไม่ถึง 5 นาที จะหมดจานแล้วท่านผู้ชม ผัดผักเต็มหม้อ หายไปในพริบตา ไผมานำหลังนี่คือสิบ่ได้กินขนาด
ของเฮาภูเขาบอกแป๊บเดียวเสร็จ
บ่ได้ยาก ผัดยามใดนะ 2 กิโล 3 กิโลก็คือเบิด อีหยังนางอันนี้ นางอำมารา เมาแล้วกินตั้งแต่เว็นพุ้นน่ะ กินตั้งแต่ 3 โมง ยังบ่เลิก ไปตัดสายไฟเนี่ยทำ
พูดเสียงคือสนีดีว่าจะร้านก็ได้
โอ้ ทางลัด ลัด ลัดคือกันนะวะ โอ้ ก็เป็นฝาสบงกองหมอนด้วย
แต่เขาจะเห็นกินงะงะเนาะ
อ้าว เกิดเนี่ย
ท่านผู้ชม หมดเรียบร้อย เป็นจั่งใดป้า แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
คันบ่แซ่บนี่ข้อยบ่เชื่อได้เบิดจาน เออ
แซ่บ บ่แซ่บ แต่คำบ่แซ่บบ่กินจ้ะ
เบิดแล้วเหรอ เบิดเด้อจานนะ
นั่งจานเบิดข้าว
ข้าวกับเครื่อง
จานกินบ่ได้ ไม่เหลือครับ ข้าว
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี กินข้าวแล้วเชื่อบ่ว่า กินข้าวแล้ว คุณยายก็กินอาหารว่างก็คือเคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากแล้วก็พากันเข้านอนบัดทีนี้
มันหนาว
มันหนาว อาบน้ำตั้งแต่เที่ยงพุ้นน่ะ
แต่อยู่วัดพุ้นอาบน้ำนั่น
ป๊าด
ตั้งแต่
น้ำอาบอยู่เฮือน
อาบแล้วก็มา
เขาบิณฑบาต
ยังซักเครื่อง
แต่ที่แจ้งบิณฑบาตอาบน้ำ มาน้ำเขาทางเราบ่อาบ ไอ้พ่อบอกกันข้ามน้ำจามเด้อ เอาให้บ่น้ำเจ้านะมันแบบห่วย ทีนี้ก็อาบแล้วก็มา
เสียงลมโพดโพ
เยอะลมคืนร้านทำหนาวร้านทำจนว่าเขาจะสู้เอานี่เอาใบตองลงมาพูด
มื้อนี้เดือนแจ้งเด้พี่น้อง พระจันทร์เต็มดวง